คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมลงนาม เดินหน้าการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยี กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยภาคีเครือข่าย สิบเจ็ด หน่วยงานค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยี กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายอีก สิบเจ็ด หน่วยงาน ร่วมกันเป็นศูนย์กลางในการคิดค้นแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีขั้นสูง รวมไปถึงพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติค่ะ ซึ่งจะเป็นการสร้างความเชื่อมโยง ประสานงานกับหน่วยงาน หรือว่าเครือข่ายที่มีลักษณะคล้ายกัน ทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งเพื่อรวบรวมจัดทำฐานข้อมูลนักวิจัยด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีระหว่างสมาชิกด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัฐสิทธิ์สุขหุต รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักรพงษ์ นาถวิชัย ผู้อำนวยการสำนักบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ มช.ก็ได้มีการร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางเทคโนโลยี กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายอีก สิบเจ็ด หน่วยงานค่ะ ซึ่งก็ได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีบางมด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยบูรพาบางแสน มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทย สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยรังสิต และมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โดยบันทึกความเข้าใจฉบับนี้นะคะ ก็ได้ร่วมกันเป็นศูนย์กลางในการคิดค้นแลกเปลี่ยนนวัตกรรมทางเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างเช่น ระบบอัตโนมัติ automation เทคโนโลยีหุ่นยนต์ robotics ระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ รวมถึงถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี ภายในเครือข่าย และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การพัฒนากำลังคน สนับสนุนการใช้ประโยชน์จากเครื่องมือ และจัดการทรัพยากรร่วมกันค่ะ รวมถึงมีการรวบรวมและจัดทำฐานข้อมูลนักวิจัย ด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเครือข่าย โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้การต้อนรับและเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจดังกล่าวนี้ด้วยนะคะ ในการนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้มีการนำเอาผลงานวิจัยและนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีนะคะ เข้าร่วมจัดแสดงนิทรรศการในครั้งนี้ด้วยค่ะ ได้แก่เรื่องของระบบคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูง High Performance Computing หรือว่า เอช พี ซี ค่ะ ซึ่งเป็นการนำเอาเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมากนะคะ มาประมวลผลพร้อมๆกัน รวมถึงมีการนำเอา จี พี ยู Graphic Processing Unit เข้ามาช่วยในการคำนวณทางสมการคณิตศาสตร์ที่มีความซับซ้อน ช่วยประมวลผลให้ได้คำตอบที่มีความรวดเร็วแม่นยำ และระบบ Smart Gate ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบรถยนต์เข้าออกของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่จะมาแทนที่การตรวจสอบแบบเดิมที่ใช้เจ้าหน้าที่รปภ โดย Smart Gate นี้นะคะ ก็จะใช้ตรวจสอบด้วยระบบ แอล พี อาร์ License Plate Recognition ตรวจจับผ่านป้ายทะเบียนรถยนต์ และบันทึกข้อมูลแบบเรียลไทม์ค่ะ ซึ่งได้จัดขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร และสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast